สวัสดีนะคะท่านผู้ชมกลับมาพบกับซูอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ วันนี้ซูจะพาเพื่อนๆมาเฮ็ด ข้าวโพดปิ้งทาเนย ในหม้ออบลมร้อนนะคะเพื่อนกะ หม้อไร้น้ำมันเฮานี่ค่ะเพื่อนซูจะลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะซูอยากกิน ข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ส่วนผสมของซูว่ามีหยังบ้างค่ะก็จะมีแค่ 2-3 อย่างนี่แหละเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะส่วนผสมของซูก็จะมีข้าวโพดเนาะค่ะซูจะใส่2ฟักเลยจะเฮ็ดให้เบิดเลยค่ะแล้วก็จะมีเนยเนาะค่ะเพื่อนๆนี่ เนยเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีพริกไทยแล้วก็มีเกลือค่ะ ถ้าเกิดว่าเนยเขาเค็มแล้วเราก็ บ่จำเป็นต้องใส่เกลือเนาะค่ะถ้าเกิดว่าเขาบ่เค็มเราก็โรยเกลือน้อยๆเนาะค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยนำจังสิหอมแซ่บค่ะเพื่อนเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการทำของสูเลยค่ะ นี่เด้อค่ะเพื่อนเนยสุเนาะค่ะเนาะเนยสุเขาจะ เค็มนิดๆบ่ได้หลายเนาะค่ะเนาะสูอาจจะโรยเกลือนิดๆเอาค่ะเพื่อนบ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะเนาะปรุงรสเอาเดี๋ยวซูจะมาเห็น ปรุงรสให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ซูก็จะใส่ข้าวโพดแค่2ฟักเนาะค่ะเนาะ ข้าวโพดอ่อนดีมากๆเลยค่ะเพื่อนน่ากินน่ากิน นี่ค่ะเพื่อน ซูจะใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาอ่ะ พอดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวซูจะตั้งไฟไว้สัก20นาทีเนาะค่ะเดี๋ยวซูจะตั้งไฟเลยค่ะ ซูจะใส่ไฟประมาณ180เนาะค่ะเนาะ ใส่เวลา ตั้งเวลาไว้20นาทีแต่ว่าซู จะย่างเขาสัก10นาทีก่อนเนาะค่ะเนาะจังสิเอาออกมาทาเนยค่ะเพื่อน เดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวซูจะพาเพื่อนมา เนยซูมันจะเป็นเนยเค็มนิดๆเนาะค่ะเนาะถ้าซูผสมเกลือซูจะบ่ใส่หลายค่ะเพื่อน นี่เนาะค่ะเพื่อนซูก็ จะใส่เนยช้อนหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดแค่2ฝักเราบ่ได้เฮ็ดหลายซูก็จะใส่แค่นี้ละค่ะ หลังจากนั้นซูก็จะโรยเกลือลงไปหน่อยนึงเนาะค่ะ เพราะว่าเขามีความเข้มของเขาแล้ว ก็บ่ได้หลายมันเข้าไปให้มันมีแค่นิดนิดน้อยๆก็พอแล้วก็ นี่ค่ะพริกไทย ใส่ลงไปนำ นี่ค่ะ จักน้อยนึงค่ะเพื่อนกะเอาเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นซูก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันเด้อค่ะ ทั้งเกลือทั้ง เนย แล้วก็พริกไทยนี่แหละค่ะเพื่อน นี่ค่ะเพื่อนเห็นบ่ คนเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วซูจะเอามาทาข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเพื่อน ซูอบข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ10นาที5นาทีซูเอาออกมากลับแล้วก็ซูใส่เข้าไปอีก5นาทีก็เป็น10นาทีเนาะค่ะเนาะซูจะเอา เขามาทาเนยเนาะค่ะ นี่เนยที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ ทาเขาให้ทั่วข้าวโพดเลยค่ะ ใส่แปรงดีกว่าเนาะค่ะเนาะแปรงเขาจะทาดีกว่า นี่ค่ะเพื่อนซูจะทาลงไปในข้าวโพดเลยนะคะเนาะ ความร้อนเขาก็จะเฮ็ดให้ เขาละลายดีอยู่ค่ะ <laughs> คิดว่าน่าจะอร่อยนะ ยังมานี่เคยลองคือครั้งแรกค่ะเพื่อนแต่ซูคิดว่ามันน่าจะโอเคอะ เดี๋ยวซูจะทาให้เขาให้ทั่วเลยดีกว่า พลิกด้านกลับเนาะค่ะเพื่อน เพราะว่าซูว่าถ้าทาเนยเนี่ยเราเอาไปอบอีกเนี่ยซูว่าข้าวโพดเขาแบบจะสุกแล้วก็สวยเหลืองน่ากินเลยค่ะซูว่านะ โอเคค่ะเพื่อน ซูก็ทาเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะนี่เดี๋ยวซูเอาไปอบต่อ อีก10นาทีแต่ว่า5นาทีซูจะเอากลับออกมา เดี๋ยวซูจะเอาไปอบสัก5นาทีก่อนยังเอาออกมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อนเบิ่งว่าเขาจะสุกเหลืองแค่ใดเนาะค่ะเนาะ หลังจากครบ5นาทีเนาะค่ะเพื่อนซูก็เอาออกมาเช็คเบิ่งค่ะ เบิ่งผิวเขาก็เหลืองสวยดีค่ะเดี๋ยวซูจะกลับข้างเนาะค่ะเนาะเพื่อน ซูจะกลับข้างเขาแล้วก็ ซูคิดว่าซูบ่ทาเนยเด้อค่ะเพื่อนทารอบเดียวซูคิดว่าเขาโอเคแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ เนี่ยเดี๋ยวกลับข้างเดี๋ยวเอาไปอบต่ออีก5นาทีเนาะค่ะเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันค่ะ ครบเวลาแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ค่ะสีที่ซูกำลังต้องการกำลังพอดีเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวซูจะเอาออกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้ให้เพื่อนๆเบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะ มาค่ะฮ้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวซูจะพาเพื่อนๆมาตัดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวมาตัดครึ่งเนาะค่ะ อู้ นี่เด้อค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่ค่ะ สำเร็จเด้อค่ะเพื่อน น่ากินมากๆ แล้วก็เหลืองสวยเบิ่งพุ้นนะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง บ่ต้องยุ่งยากมากเลยค่ะเพื่อน แต่ว่าจะรอให้มันเย็นก่อนเด้อค่ะเพื่อน ซูจะชิมให้เบิ่ง เพราะว่ากินตอนนี้สงสัยจะลวกปากแน่ๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อน เดี๋ยวจะมาชิมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จักคำสองคำ อื้อหือ เพื่อนๆ หอมอร่อยอ่ะ บ่ได้ตั๋วเด้อค่ะเพื่อน มันคือเรื่องจริงเนี่ย เบิ่งเนี่ย ว้า <laughs> หอม อร่อยเด้อค่ะเพื่อน ตัวแค่ชิมให้เบิ่งนิดๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะขอตัวไปกินให้มันเบิดเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับซูใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ